嗨，大家好，我叫หลี่ซินซิน สวัสดีค่ะ มาพบกับเฟิร์นและช่องของ fernfernstudio กันอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะเฟิร์นจะมารีวิว 7 ซีรีส์จีนมาใหม่พร้อมลงจอ WeTV จะมีเรื่องอะไรบ้างนั้น เรามาชมกันเลยค่ะ เรื่องแรกนะคะก็คือเรื่อง novoland pearl eclipse เป็นซีรีส์จีนแนวย้อนยุค โรแมนติก drama ที่ดัดแปลงบทจากนิยายจีนชื่อดัง พระนางของเรื่องนะคะ รับบทโดยของซุปตาร์แนวหน้าของเมืองจีน นางเอกก็คือหยางมี่ ส่วนพระเอกนะคะก็คือเฉินเหวยถิง ถือเป็นการเจอกันครั้งที่2ของทั้งคู่ เรื่องย่อก็คือเป็นเรื่องราวของราชวงศ์เจิง ได้พยายามตามหาไข่มุกวิเศษ ที่เชื่อว่าได้มาจากน้ำตาของนางเงือก จนเป็นเหตุทำให้เกิดการสังหารหมู่ที่หมู่บ้านชาวประมง แต่นางเอกรอดมาได้เพียงคนเดียว พ่อแม่ของเธอตายหมด นางเอกนะคะได้มาพบกับพระเอก ซึ่งเป็นแม่ทัพใหญ่แห่งต้าเจิง เธอก็เลยปลอมตัวเป็นชาย ต่อมาภายในราชวงศ์เจิง เกิดเหตุการณ์ไม่สงบ ขัดแย้งกับราชอาณาจักรอื่น จักรพรรดิจูจงซุยไม่สามารถรักษาความสงบได้ แต่ด้วยความช่วยเหลือของพระเอก เลยทำให้บ้านเมืองกลับมาสงบอีกครั้ง ตอนนั้นเองนางเอกถูกสั่งให้เป็นทหารคุ้มกันจักรพรรดิ แต่นางเอกก็ถูกจับได้นะคะว่าเป็นผู้หญิงทำให้จักรพรรดิคนนี้เกิดความสนใจนางเอก เกิดชอบนางเอกขึ้นมา แต่นางเอกนั้นกลับมีความรู้สึกยากจะอธิบายกับพระเอก มันจึงเกิดความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนของทั้ง3คน รวมถึงความวุ่นวายของราชสำนัก ทั้ง3คนนี้นะคะ เขาจะสามารถจัดการกับปัญหาที่เกิดขึ้นได้อย่างไร รวมทั้งปัญหาของรักสามเศร้าที่เกิดขึ้นด้วย พวกเขาจะจัดการปัญหาได้หรือไม่นะคะ รอติดตามชมได้ทางแอปพลิเคชัน WeTV เลยค่ะ น่าสนุกน่าติดตามจริงๆ ต่อมานะคะเรื่องที่2 มีชื่อภาษาไทยว่าฉากรักวัยฝัน มีชื่อภาษาอังกฤษว่า Love Scenery เป็นแนวโรแมนติกคอมเมดี้นะคะสำหรับคนที่ชอบแนวโรแมนติกคอมเมดี้เรื่องนี้เลย ปักหมุดรอเลยค่ะ นำแสดงโดยลินอีและซีลู่ เรื่องนี้นะคะบอกเล่าเรื่องราวความรักของหนุ่มสาว นางเอกทำงานด้านสายดนตรี พระเอกทำงานด้านคอมพิวเตอร์ และศึกษาเกี่ยวกับ Big Data ซึ่งเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเชี่ยวชาญและเก่งมากๆ ทั้งสองคนนะคะได้พบกันเพราะ Big Data ทำให้ทั้งคู่นะคะค่อยๆสนิทและใกล้ชิดกันมากขึ้น ค่อยๆตกหลุมรักกัน ปิ๊งกันในที่สุดจะบอกไว้เลยนะคะ กระซิบเบาๆว่าฉากจูบนี้ฟินมากเวอร์ พระเอกบอกกับนางเอกว่า ผมไม่อยากเป็นแฟนเพลงของเจ้า แต่ผมอยากเป็นแฟนคุณได้บ่เฮ้ย โคตรเสียว นางเอกก็ตอบกลับโดยทันใด การที่ได้พ้อเจ้า มันคือมื้อที่งดงามของข่อย ซุมื้อคือวันดีๆ แล้วทั้งคู่นะคะ ก็ได้จูบกันอย่างดูดดื่มฉากจูบเยอะและฟินมากเวอร์สำหรับคนที่ชอบสายจูบ ดูดดื่มอะไรอย่างนี้นะคะ ปักหมุดเตรียมรอไว้ได้เลยเรื่องนี้ Love Scenery ฉากรักวัยฝัน ต่อมานะคะก็คือเรื่องที่ 3 เรื่องนี้นะคะมีชื่อว่า The Oath of Love หรือชื่อภาษาไทยก็คือคำสาปแห่งรัก เรื่องนี้นะคะเป็นแนวโรแมนติก drama นำแสดงโดยพระเอกชื่อดังเลยค่ะ เซียวจ้านและนางเอกสุดแบ๊วหยางจื่อ เรื่องนี้เนี่ยเฟิร์นรอมานานแล้วตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ แววๆว่าจะลงจอแต่ก็ไม่รู้จะลงจอตอนไหน เรื่องนี้นะคะหยางจื่อรับบทเป็นสาว character สดใส มองโลกในแง่ดี เรื่องนี้นะคะหยางจื่อรับบทเป็นนักศึกษามหาลัยเอกเชลโล เธอมีนิสัยสดใสร่าเริงแล้วก็มองโลกในแง่ดี เฟิร์นว่าเหมาะกับ character และบทบาทเป็นอย่างมากนะคะ เพราะว่าเธอเนี่ยแบ๊วๆแล้วเวลาเธอแสดงเนี่ยเธอเข้าถึงบทบาทมากๆ แต่เสียดายนะคะ ที่ในบทนี้นะคะ เธอต้องทิ้งความฝันในด้านของดนตรีของเธอ เพื่อมาดูแลพ่อที่ป่วยเป็นโรคมะเร็ง แถมซ้ำด้วยการเพิ่งเลิกลากับแฟน ด้วยหัวใจที่เจ็บปวด เธอก็ได้พบกับพระเอกนะคะ ซึ่งเป็นคุณหมอสุดหล่อที่ดูแลพ่อของเธอ ซึ่งเสี่ยวจ้านนะคะ ก็รับบทเป็นคุณหมอที่ดูแลเป็นหมอเจ้าของไข้ของ พ่อนางเอกนั่นเอง ก็เลยทำให้ทั้งคู่นั้นได้เจอกัน มาในด้านของพระเอกนะคะ เสี่ยวจ้านเนี่ยรับบทเป็นคุณหมอสุดหล่อที่แสนอบอุ่นภายใต้บุคลิกที่เย็นชา เบื้องหลังที่เย็นชาเนี่ยพระเอกเขาไม่กล้าเผชิญหน้ากับความสูญเสียในฐานะหมอ จนทั้งคู่เนี่ยค่ะ พระเอกกับนางเอกเขาได้มาเจอกันทำให้โลกของทั้งคู่นั้นเปลี่ยนไป ก่อเกิดเป็นความรู้สึกดีๆต่อกัน นางเอกนะคะที่ต้องเลือกระหว่างความกตัญญูกับความก้าวหน้าในอาชีพในความฝันของเธอ ส่วนพระเอกนั้นกลัวการสูญเสียคนไข้ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในวิชาชีพแพทย์ที่ต้องเจอในเรื่องนี้นะคะ บอกเลยว่าครบรสมากๆนะคะ ก็จะมีซีนอารมณ์ ซีน drama เรียกน้ำตา และซีนโรแมนติกมาให้เราได้ชมกันเป็นระยะระยะ ฟินรอไว้เลยจ้า ทั้ง drama ทั้งความรัก เรื่องนี้มีครบ ขอ spoil แอบหยอดไว้หน่อยนะคะว่าฟินแน่นอน เพราะเมื่อได้เจอกับมุกจีบสาวของคุณหมอคนนี้ ตอนนี้หัวใจของผมเต้นแฮงหลาย แต่ผมก็ตรวจร่างกายเป็นประจำ ดังนั้นความเสี่ยงเรื่องโรคหัวใจของผมตัดทิ่มได้เลย เพราะว่าผมชอบคุณ เฮ้ย มุกจีบสาวเสี่ยวมาก กรี๊ดเลยปะ ตายอย่างสงบศพสีชมพู กรี๊ดรอไว้เลยจ้ะสาวๆ ต่อมานะคะ เรื่องที่ 4 เรื่องนี้นะคะมีชื่อว่า Miss the Dragon ยังไม่มีชื่อภาษาไทยนะคะทุกคน เพราะว่ามันเป็นซีรีส์จีนมาใหม่รอลงจอ VTV เรื่องนี้นะคะเป็นแนวแบบโบราณ แฟนตาซี เป็นรักโรแมนติก นักแสดงก็คือหวังเหอตี้ จูสุยตัน จูจ้านจิน บอกเล่าเรื่องราวความรักของราชามังกรกับหญิงสาวคนหนึ่ง ซึ่งหญิงสาวคนนั้นนะคะได้ช่วยเทพมังกรเอาไว้ เทพมังกรอยากแต่งงานกับเธอเพื่อตอบแทนน้ำใจของเธอ จากนั้นชีวิตของทั้งสองก็เกิดความผูกพันทำให้ทั้งคู่ได้มาเจอกันถึง3ภพ3ชาติ เจอกันให้เบื่อขี้หน้ากันไปข้างเลย หวังเหอตี้นะคะ ไม่ว่าจะทำผมทรงไหน แต่งตัวยุคไหน เขาคนนี้นะคะ ก็เอาอยู่จริงๆ ขนาดทำผมสีขาวก็ยังหล่อทะลุจอมาเลย คูลไม่เปลี่ยน ทีมเมียมโนเตรียมรอกรีดได้เลยจ้า ยิ่งอายุมากขึ้นนะคะ คอลลาเจนในร่างกายยิ่งผลิตได้น้อยลง คอลลาเจนไม่สามารถสร้างเองได้นะคะ เราต้องเติมคอลลาเจนด้วยการดื่มหรือกินเข้าไป ดื่มง่ายอร่อยด้วย คอลลาเจน now ทันทีเดี๋ยวนี้เลย now อย่าลืมกด subscribe ให้กำลังใจเฟิร์นด้วยนะคะ อยากมีผิวพรรณสุขภาพดีแบบหนุ่มสาวชาวจีน ต้องคอลลาเจน now เรื่องที่ 5 นะคะ คือเรื่องบันทึกปิ่น เรื่องนี้นะคะเป็นแนวสืบสวนสอบสวน ย้อนยุคจีนโบราณ ดัดแปลงจากนิยายจีนสำหรับคนที่ชอบแนวแบบแต่งกายย้อนยุคอะไรอย่างเงี้ยนะคะเฟิร์นคิดว่าน่าติดตามมากๆ นักแสดงนำของเรื่องนี้ก็คือหยางจื่อและอู่อี้ฟาน แววแววมาว่าเรื่องนี้นั้นสายหวานให้ผ่านไปเลยจ้า เพราะเรื่องนี้ไม่จินไม่จิกหมอนใดๆทั้งนั้น เพราะเหมาะกับคนที่ชอบแนวสืบสวนสอบสวนไขปริศนา มีความ CSI แบบแนวย้อนยุคจีนโบราณ เฮ้ย มันเก๋ตรงนี้ เรื่องราวจะเล่าเรื่องของนางเอก ผู้เฉลียวฉลาด ช่วยพ่อไขคดีตั้งแต่อายุ 13 ปี แต่ทว่าตอนเธออายุ 17 นั้น เธอถูกกล่าวหาว่าฆ่าครอบครัวตัวเอง เฮ้ยยังไงล่ะทีเนี้ยเพราะว่าเธอโดนบีบบังคับให้แต่งงานกับคนที่ไม่ได้รักทำให้เธอนั้นต้องหนีเอาตัวรอดและพยายามจะกระชากหน้ากากคนร้ายตัวจริงให้ได้ขณะที่เธอหลบหนีนะคะเธอก็ได้ไปเจอกับท่านอ๋องสุดหล่อซึ่งนำแสดงโดยอูอี้ฝานทั้งคู่จึงตกลงสืบคดีร่วมกันผ่านเหตุการณ์ต่างๆมาร่วมกันและเกิดเป็นความรักในเวลาต่อมาเรื่องที่ 6 แล้วนะคะมีชื่อว่าช้างเกอสิงมีทั้งหมด 50 ตอนจากการ์ตูนแนวจีนโบราณแอคชั่นผจญภัยแนวประวัติศาสตร์นำแสดงโดยตีลี่เลอปา อู่เหลย ลิ้วอีหนิงเจ้าลู่ซือและฟางอี้หลุนบอกเล่าเรื่องราวเจ้าหญิงหลี่ฉางเกอที่ต้องหนีเอาตัวรอดโดยปลอมตัวเป็นชายเพื่อตามสืบแก้แค้นให้กับครอบครัวของเธอซึ่งนำมาให้เกิดการเดินทางผจญภัยอันยาวนานได้พบกับเหตุการณ์สร้างวีรบุรุษคุณธรรมมิตรภาพการเมืองทรยศหักหลังการชิงไหวพริบที่แลกมาด้วยชีวิตและสงครามต่อมานะคะเรื่องสุดท้ายก็คือเรื่องที่ 7 เรื่องนี้นะคะมีชื่อว่าตำนานรักสองสวรรค์เป็นแนว drama ย้อนยุคความรักซ่อนเงื่อนดัดแปลงมาจากนิยายจีนชื่อดังเช่นกันเนื้อหาหลักของเรื่องนี้นะคะก็คือเป็นเรื่องของเทพเซียนที่มีความรักซ่อนเงื่อนซับซ้อนช่างสมกับความรักของปวงเทพจริงๆไม่ธรรมดาตัวละครที่ดำเนินเรื่องหลักๆนะคะก็จะมีอยู่4ตัวละครด้วยกันนะคะซ่างกู่สตรีผู้อยู่เหนือทุกคนไปเจียเป็นบุคคลที่เย็นชาและมีรักมั่นเทียนฉีรูปโฉมหล่อล้ำมากด้วยปัญญาส่วนจื้อหยางนั้นก็มากด้วยคุณธรรมซึ่งแต่ละคนนั้นก็จะมี character แตกต่างกันไปทั้ง4คนนี้นะคะเป็นมิตรสหายกันเป็นเทพเซียนที่เกิดอุบัติฟ้าทำให้ทั้ง4ต้องมาอยู่ในฟ้าปางใหม่ที่ต่ำกว่าเรื่องนี้นะคะน่าติดตามมากๆพวกเขาทั้ง4จะเกิดอะไรขึ้นและจะแก้ไขสถานการณ์ที่เป็นอยู่ได้อย่างไรรอติดตามชมกันได้นะคะทางแอป VTV เลยจ้าสนุกทุกเรื่องที่เฟิร์นเล่ามาปักหมุดกันได้เลยเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับซีรีส์จีนทั้งหมด 7 เรื่องมาใหม่เตรียมลงจอ VTV เฟิร์นบอกไว้เลยนะคะว่าสนุกน่าติดตามทุกเรื่องเลยอย่าลืมกด Subscribe ให้กำลังใจเฟิร์นด้วยนะคะใครที่มีอะไรสงสัยหรือว่าอยากจะถามอะไรเพิ่มเติมแนะนำติชมสามารถคอมเมนต์ที่ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะเฟิร์นและช่องของ fernfernstudio ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะคะบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่ EP หน้าค่ะ